ลุงเชามาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน กลับมาพบกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอนอีกครั้งนะครับ ในรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอน Time Talk Podcast Thailand วันนี้ลุงมีเรื่องร้อนๆที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง มาเล่าสู่กันฟัง และวิเคราะห์เจาะลึกให้พี่น้องได้รับฟังกันอย่างเป็นกันเองเหมือนเช่นเคยครับ พิฆาตโกง สุดารัตน์ จินนี่ ลุยอีสาน ชู 5 มาตรการเขย่าบัลลังก์นักการเมืองฉ้อฉล พี่น้องครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมปัญหาคอร์รัปชันถึงยังคงเป็นเงาตามหลอกหลอนประเทศไทยเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่รัฐบาล กี่สมัย ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องของการทุจริต ที่บ่อนทำลายชาติบ้านเมืองของเราอย่างไม่รู้จักสิ้นสุด วันนี้ลุงเชามีประเด็นร้อนจากพรรคไทยสร้างไทย ที่นำโดยคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ พร้อมด้วยลูกสาวคนเก่ง น้องจินนี่ หรือ นส.ยสุดา ลีลาปัญญาเลิศ ที่เพิ่งลงพื้นที่ไปจังหวัดอุดรธานี และได้ประกาศนโยบายที่เรียกได้ว่า ดุเดือดเผ็ดร้อน เพื่อหวังจะพิฆาตโกงให้หมดไปจากแผ่นดินไทยเราครับ พี่น้องครับ คุณหญิงสุดารัตน์ท่านเปรียบการทุจริตคอร์รัปชันว่าเป็นมะเร็งร้ายที่กัดกินประเทศชาติ ซึ่งลุงเชาเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ มะเร็งร้ายนี้มันไม่ได้แค่ทำให้ประเทศชาติอ่อนแอลงเท่านั้นนะครับ แต่มันยังทำให้โอกาสความเท่าเทียม และคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนหลายคน ต้องถูกปล้นไปอย่างหน้าตาเฉย และนั่นคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด คุณหญิงสุดารัตน์ท่านได้ประกาศเจตนาชัดเจนว่า ดิฉันไม่โกง และจะไม่ปล่อยให้ใครโกง คนเลวต้องไม่มีที่ยืนในสังคมไทย ที่เดียวที่อยู่ได้คือคุก ฟังแล้วก็รู้สึกฮึกเหิมนะครับ แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริง ที่จะต่อสู้กับคนโกงอย่างถึงที่สุด และท่านยังได้นำเสนอ 5 มาตรการยาแรงปราบโกง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของนโยบายปฏิรูปประเทศของพรรคไทยสร้างไทย ลุงเชาจะขอสรุปให้พี่น้องได้ฟังอย่างละเอียดนะครับ มาตรการแรกที่น่าสนใจแล้วเรียกเสียงฮือฮาได้มากที่สุดก็คือ เพิ่มโทษประหารชีวิตสำหรับผู้ทุจริตร้าย โดยเฉพาะนักการเมือง ข้าราชการ หรือผู้มีอำนาจที่ใช้อำนาจโดยมิชอบเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน พี่น้องครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมานาน แต่ลุงเชามองว่าการที่นักการเมืองหรือข้าราชการที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน ใช้อำนาจไปในทางที่ผิด เพื่อประโยชน์ส่วนตนนั้น ถือว่าเป็นการทรยศต่อความเชื่อมั่นของประเทศชาติและประชาชน ยิ่งทำลายชาติมากเท่าไหร่ โทษก็ควรจะหนักมากขึ้นเท่านั้น เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างและสร้างความเกรงกลัว ไม่ให้ใครกล้าคิดที่จะโกงอีกต่อไป ไม้หลักปักเลนยากแน่น ยากยืนยง เหมือนคนโกง ทรยศชาติหาความดี หากไร้ซึ่งกฎหมายแรงคอยข่มขี่ คนเลวนี้จักได้ใจทำลายไทย มาตรการที่ 2 คือ แก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อเปิดทางให้ประชาชน 50,000 คน สามารถเข้าชื่อเสนอถอดถอนองค์กรอิสระ หรือศาลรัฐธรรมนูญได้ นี่เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่เน้นการให้อำนาจประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบมากขึ้นครับ หากประชาชนสามารถตรวจสอบองค์กรเหล่านี้ได้จริง ก็จะช่วยสร้างความโปร่งใส และสร้างความเชื่อมั่นให้กับกระบวนการยุติธรรมของประเทศเราได้มากทีเดียวครับ ส่วนมาตรการที่ 3 คือตั้งองค์กรตรวจสอบการทุจริตภาคประชาชนทำงานคู่ขนานกับปปช และสตง มีสมาชิกจากทุกภาคทั่วประเทศทำหน้าที่เสนอเรื่องตรวจสอบ และสามารถฟ้องคดีเองได้ หากหน่วยงานรัฐไม่ดำเนินการ ลุงเชามองว่านี่เป็นแนวคิดที่ดีมากๆครับ เพราะการมีภาคประชาชนเข้ามาช่วยตรวจสอบ จะช่วยให้การทุจริตทำได้ยากขึ้น และยังเป็นการกระจายอำนาจในการตรวจสอบ ไม่ให้กระจุกตัวอยู่แค่หน่วยงานภาครัฐเท่านั้นครับ มาตรการที่ 4 พักใช้กฎหมาย ระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อการทำมาหากินของประชาชน 3-5 ปี พร้อมเร่งปรับปรุงกฎหมายที่ขัดขวางอาชีพสุจริต ข้อนี้จะช่วยคลายล็อกให้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อย ให้สามารถทำมาค้าขาย และดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องติดกับดักของกฎระเบียบที่ซับซ้อน และบางครั้งก็ล้าสมัย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่นำไปสู่การทุจริตได้ง่ายขึ้นครับ และมาตรการสุดท้าย มาตรการที่ 5 ลดขนาดระบบราชการอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อลดความซ้ำซ้อน เพิ่มประสิทธิภาพ และลดภาระงบประมาณของประเทศ การลดขนาดระบบราชการจะช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดโอกาสในการเกิดคอร์รัปชันได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ เพราะยิ่งระบบราชการมีขนาดใหญ่และซับซ้อนเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นช่องว่างให้เกิดการทุจริตได้ง่ายขึ้นเท่านั้นครับ พี่น้องครับ การลงพื้นที่ของพรรคไทยสร้างไทยในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การประกาศนโยบายเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นการเปิดตัวดร.บุญบารมี ราตรีวงศ์ว่าที่ผู้สมัครสสเขต 4 จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะเข้ามาช่วยขับเคลื่อนนโยบายเหล่านี้ให้เป็นจริงครับ ท้ายที่สุดแล้ว คุณหญิงสุดารัตน์ท่านได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ถึงเวลาที่คนดีต้องลุกขึ้นมา คนโกงต้องถูกลงโทษ ประเทศไทยต้องมีระบบที่ให้ประชาชนมีอำนาจตรวจสอบได้จริง ซึ่งลุงเชาเชื่อมั่นว่า ถ้าเราทุกคนไม่นิ่งดูดาย และช่วยกันเฝ้าระวัง ตรวจสอบและร่วมมือกันอย่างจริงจัง มะเร็งร้ายที่ชื่อว่าการทุจริตคอร์รัปชันก็จะต้องถูกกำจัดให้หมดไปจากประเทศไทยเราได้อย่างแน่นอนครับ วันนี้ลุงเชาก็ขอฝากประเด็นร้อนเรื่องนี้ ไว้ให้พี่น้องชาวไทยทุกคนได้เก็บไปคิดพิจารณา และหวังว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินประเทศไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย ลุงเชามาแล้วจ้าไม่